สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่คือบ้านอาคมและเพื่อนๆอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะครับ วันนี้จะดูดวงกันนะครับเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตแล้วกันเนาะเป็นคนรักเป็นอะไรก็ตามที่กำลังจะเดินเข้ามานะหรือว่าเราจะบังเอิญเดินไปเจอก็ได้นะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครจะเข้ามาแอบชอบจีบและคลั่งรักคุณ มาดูกันซิว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะถูกใจไหมหรือว่าถ้าเราไม่ถูกใจ เราจะใช้ประโยชน์อะไรจากดวงของเราตรงเนี้ยมุมเนี้ยได้บ้างนะเออเผื่อบางทีเราไม่ได้แบบไม่ได้ถูกใจเขาใช่ไหมแต่เราคุยกับเขาในฐานะเพื่อน คือเวลาเราคุยกับคนนะเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ตามแล้วแต่คุณจะชอบเพศไหนเนี่ยนะครับ เรา จะไม่ได้เริ่มต้นไปปุ๊บเป็นแฟนเขาเลยนะเราจะไปดูก่อนว่าชีวิตของเขาดีไหมไม่ดีเราจะได้เป็นคนเลือกและ to be fair เราจะได้เผยตัวตนที่แท้จริงของเราทั้งข้อดีข้อเสียเผื่อเขาจะได้เลือกด้วยเช่นกันแฟร์กับเขาแฟร์กับเราแต่ถ้ามันไม่ใช่เราก็ยังเป็นเพื่อนก็ยังมีเพื่อนของเพื่อนแล้วก็รู้จักกันแบบเพื่อนต่อเพื่อนได้อีก ทำให้ในอนาคตคนเหล่านี้จะเป็น connection ก็ได้เป็นคู่ธุรกิจก็ได้หรือแม้กระทั่งเป็นคนรักก็ได้นะ นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใครจะเข้ามาแอบชอบจีบและคลั่งรักคุณนะ อันนี้กองเรือนะครับกองม้าและกองบิชอปให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครจะเข้ามาแอบชอบจีบและคลั่งรักคุณ นี่คือกองเรือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกซิไพ่ที่เพื่อนเลือกโอ้เป็นไพ่ Temperance นะครับชาวกองนี้มีจุดเด่นนะระหว่างเขากับเราที่มีจุดเด่นจุดดีร่วมกันนะครับความหมายของไพ่ Temperance เนี่ยก็คือเราจะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ ขอส่องพลังงานของตัวคุณ นะดูซิตัวคุณ เจ็ดไม้ อัศวินเหรียญ ห้าไม้แล้วก็ หกถ้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะครับเป็น ดวงของคุณนะตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบน่ารักน่ารักนะเออแม้ว่าใครจะเคยทะเลาะกับคุณนะบางทีคุณมีเรื่องให้โต้เถียงให้ดีเบตใช่ไหมแต่คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากคือเรื่องงานส่วนเรื่องงาน นะเรื่องงานส่วนเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตส่วนเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของทัศนคติก็ส่วนทัศนคติ แม้ว่าเรากับเขาจะมีทัศนคติที่แตกต่างกันแต่ถ้าบังเอิญต้องร่วมงานกันก็ไม่มีปัญหา ก็ทำงาน นะงานที่เรารักงานที่เราชอบนั้นต่อไป นะครับ เป็นคนที่แบบโดดเด่น นะแยกแยะแล้วก็ปรับตัวเป็นนะครับชาวกองนี้คุณมักปรับตัวเก่งนะครับ เออเวลาทำงงทำงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีมุมดีๆนะครับคือมุมของการ รู้จักการปรับตัว นะ แล้วก็สู้กับงานนะ งาน หนักๆเบาๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยกลัว นะเป็นคนที่แบบสู้งานพอสมควรเลยทีเดียว ถ้าต้องมีการไฟท์นะต้องมีการโต้เถียง เราก็สามารถที่จะ เอ่อเรียกว่า ทำได้นะครับ ดีเบตได้ นะโต้แย้งได้มีการคิดในเชิงเหตุผลนะครับแล้วก็คนที่แบบว่าต้องทำงานกับคุณนะแม้ว่าในระหว่างทำงานเขาอาจจะไม่ชอบเพราะว่าความคิดเห็นตรงกับเขาใช่ไหมแต่ว่าในอนาคตนะเขาก็จะมาแบบว่าคุยด้วยกับเราแบบปกติอ่ะ เออเป็นคนที่แบบคนอื่นโกรธไม่ลงอ่ะคือโกรธแต่โกรธไม่สุดอ่ะคือมันไม่ได้รังเกียจขนาดนั้นอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเออตรงนั้นอ่ะที่เราต้องทำก็คือหน้าที่นะครับ เพราะชาวกองนี้ปรับตัวเก่งด้วยนะครับแล้วก็ถือเงินถือเงินถือทองมานะครับอัศวินถือเหรียญ มาดูกันนะครับว่าใครนะครับที่จะเข้ามาแอบชอบจีบแล้วก็คลั่งรักคุณ เด็กถือเหรียญครับเขาเป็นคนจริงจังนะ ราชินีถือไม้ เจ็ด ดาบ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะมีเลขเจ็ดสองใบ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับเป็นคนที่อินดี้ข้อดีของเขาคือเขาฉลาดนะ ฉลาดอินดี้ แล้วก็มักมองโลกตามหลักความเป็นจริง นะมองโลกให้เห็นโลกตามหลักความเป็นจริง ชอบเก็บสะสมของนะครับเก็บหอมรอมริบ ฉลาดแต่อินดี้นะครับหาตัวจับได้ยากแล้วก็ไม่ค่อยชอบทำตามคำสั่งคนอื่นแล้วก็ไม่ค่อยชอบใช้ชีวิตแบบ แบบผูกมัด นะพี่แค่เห็นความไม่ผูกมัดในตัวเขาแล้วเขาจะไว้ใจได้ไหมเนี่ยคนนี้เดี๋ยวขอส่องพลังงานเขาซิจะได้ดูให้ชัดๆเลยโอ้ราชินีถือเหรียญเนาะ โอเคเขามีสองดาบมีแปดดาบ มีเลเวอร์ คือถ้าเกิดว่าเราแบบเข้าไปอยู่ในใจเขาได้อะ เขาจะตกหลุมรักนะแล้วก็รักมาก เราจะเข้าไปอยู่ใน ในในพื้นที่ส่วนตัวของเขาได้ ลองสังเกตดูนะว่าเขาจะกล้าที่จะเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้เราแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่กล้าเปิดก็อย่าอย่าเพิ่งไปดูคนคนนี้นะครับ ถึงเวลานั้นเขาจะกล้าเปิดพื้นที่ส่วนตัวของเขาให้เรา นะครับ ดูซิ Knight of Rods High Priestess Death แล้วก็ Five of Swords ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆจะไม่ชอบเขานะในเว็บแรก นะครับแต่สักพักหนึ่งคุณก็เออเรียนรู้ว่าเขาชอบเราและเขาก็มีการเปิดตัวแล้วแต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โดนใจกับคนคนนี้เท่าที่ดูจากไพ่นะ เออ เป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่ไม่ได้หลงไหลเท่าไหร่คือเขาหลงไหลคุณฝ่ายเดียวแต่คุณรู้สึกว่าโลกส่วนตัวเขาสูงเกินบางทีเข้าถึงยาก นะจึงอาจจะแบบคุณอาจจะเป็นคนที่ปฏิเสธเขาไปเองด้วยตัวคุณเอง แล้วคนอื่นนอกจากคนนี้มีอีกไหมที่จะเข้ามา ราชาไม้ส่วนใหญ่คุณจะดึงดูดคนที่ฉลาดนะฉลาดมีความรู้เยอะเรียนรู้อะไรก็เร็วนะครับ The Moon Ace of Pentacles โอ้มีนะครับ King of Swords ฉลาดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะครับ มีเซนส์มีสัมผัสนะเป็นคนที่แบบทัน เขาเรียกว่าทำงานกับจิตใต้สำนึกได้ดีนะครับ รู้เรื่องลึกลับเออรู้เรื่องลึกลับมีเหมือนเป็นคนค่อนข้างมีเซนส์นะครับ มีพรสวรรค์จับอะไรก็เป็น pop sense นะ เหมือนประมาณว่ารู้ก่อนล่วงหน้าว่าอันนั้นอันนี้จะขึ้นราคาอะไรประมาณนี้คนนี้จะมีความรู้จึงทำให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งแล้วก็ฉลาด อ่ะลองดูพี่เข้มจับให้สองพลังงาน ว่ามีสองพลังงานนี้จะเข้ามาพลังงานแรกหรือพลังงานที่สองเพื่อนๆจะชอบมากกว่ากันหรือไม่ชอบทั้งสองเลยก็สามารถเลือกได้นะครับ โอเคเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่สองครับกองที่สองของเราเป็นกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครจะเข้ามาแอบชอบจีบและคลั่งรักคุณนะกองนี้ไพ่เด่นเพื่อนเลือกคือไพ่ Judgment นะครับ Judgment คำพิพากษาชาวกองนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่แบบเอ่อ มีออร่า นะไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของแบบออร่านะครับออร่าดีดูดูแล้วเหมือนคนมีบุญมาเกิดนะแล้วคุณก็มักจะได้เจอกับคนที่ดวงสมพงษ์กับคุณด้วยเร็วๆนี้นะครับ แต่ดวงสมพงษ์หรือไม่สมพงษ์เนี่ยคือคุณมีสิทธิ์เลือกนะ ต้องบอกก่อนว่ามนุษย์มี free will นะ ขอส่องตัวคุณหน่อยซิพลังงานออร่าของคุณเนี่ย มันเปล่งออกมาแบบไหนนะ The Fool โอ้ยดูคุณเป็นคนสนุกสนานเนาะ Five of Pentacles Page of Rods ครับ Seven of Rods ชาวกองนี้เป็นคนที่ตลกนะมีความตลกนะมีความเป็นเด็กนะเออเวลาสู้ชีวิตเนี่ยต่อให้เจอสภาพที่แบบยากยากข้นแค้นขนาดไหนนะ ชาวกองนี้ก็สามารถที่จะ แก้ปัญหามันได้นะด้วยความสนุกด้วยความตลกนะ อยู่บนโลกนี้อยากมีความสุขนะครับคือไม่เอาเรื่องที่มัน แบบมันมันน่าปวดหัวมาคิดมากอะ่ะ เออ ควรจะคิดแค่เรื่องที่มันจำเป็นต้องคิดนะ ก็คือลักษณะของคนที่แบบ ปล่อยวางเป็น และปล่อยวางแบบถูกอะ่ะ เออไม่ใช่แบบนึกจะปล่อยอะไรก็ปล่อย คือปล่อยวางในด้านที่ถูกต้อง นะอันนี้เป็นข้อดีนะครับเป็นด้านดีของเพื่อนๆนะคือการปล่อยวางอย่างถูกต้อง เป็นคนที่ชอบค้นคว้าอะไรใหม่ๆนะ จุดเด่นอีกอันหนึ่งของชาวกองนี้คือชอบค้นคว้า สิ่งใหม่ๆ ชอบหาคำตอบให้กับสิ่งที่ตัวเองสงสัย แล้วก็รู้สึกอยากค้นหา นะ เออ อันนี้เป็นด้านดีของเรานะครับ อยากค้นหาอะไรนะ อยากได้คำตอบมุมไหน ก็จะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ใน ขั้นตอนของการค้นหาความจริง เป็นนักสำรวจและบางทีอาจจะชอบทดลองด้วย แต่ว่าอาจจะมีความแบบซนๆไปบ้างสำหรับกองนี้ นะ อาจจะมีความซนๆไปบ้าง เหมือนประมาณว่าแบบโอ้ถ้าถ้าไม่รู้ว่ามันต้องมันต้องรู้ให้ได้เลยมีความอยากรู้อยากเห็น ขอดูหน่อยซิว่าพลังงานเหล่านี้เนี่ยจะดึงดูดใครนะเข้ามา จีบชอบและคลั่งรัก อ๋อมีความเป็นเด็กสูงเลยนะ บางทีอาจจะชอบเล่นเกม ชอบชอบอะไรที่มันเป็นความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย การ์ตูนหนังศิลปะแบบเด็กๆนะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ดูซิว่าเขาเป็นใครครับที่จะมาแอบชอบมาจีบมาคลั่งรักเนี่ย อัศวินถ้วยนะ Eight of Pentacles แปดเหรียญ โอ้ แล้วก็ Empress แล้วก็เจ็ดดาบ พี่เข้มเห็นเสือ <laughs> เสือ เป็นคนที่มีความเจ้าชู้นะ เป็นเสือผู้หญิงสมิงผู้ชายอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นผู้ชาย เขาจะเป็นผู้ชายที่แบบ รู้ใจผู้หญิง รู้ว่าต้องพูดยังไง ต้องเอาอกเอาใจยังไง มีคำพูดประมาณไหน เขาจะมาแบบถูกต้องแบบเป๊ะๆตาม แบบเออตามตามที่ใจคุณทุกอย่างเลยที่คุณคาดหวัง เออว่าเอ้ยเป็นแฟนประมาณนี้มันคุยแล้วมันไหลลื่น คุยแล้วมันไหลลื่น นะ เพราะว่าเขามีคารมดีคนเนี้ย เออ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญงานการอะไรก็เก่ง นะครับ หน้าตาก็ค่อนข้างดีนะ อย่างน้อยมีความหล่อเหลา มีความน่ารักนะ ก็รู้จักการสร้างตัวตนนะคนเนี้ย นะ เออ แต่ว่าที่พี่เข้มเห็นตรงนี้เนี่ยคือเขามีความเป็นเสือนิดนึง แล้วก็เป็นเสือซ่อนเล็บด้วย คือดูแล้วก็เหมือนจะไม่ได้มีพิษไม่มีภัยเนาะ เออ เพราะคนที่สามารถเข้ามาอยู่ในใจเราเนี่ยจะเราจะมองว่าเขาไม่ค่อยมีพิษไม่มีภัย แต่คนนี้เรามักจะดึงดูดเขาเข้ามานะ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีพิษมีภัย แต่เขาก็ดู ดูมีอะไรซ่อนแล้วก็ปกปิดซ่อนเร้นปิดบังเราอยู่เยอะเลย นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบคนนี้เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เข้มลองดูว่ามีพลังงานอื่นที่เขาชอบเขาคลั่งรักคุณไหม แต่อย่างน้อยมีเสือนะ มีคนที่มี energy ของความเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยเนี่ย เข้ามาในชีวิตของเราแน่นอนอยู่ละ ขอดูพลังงานอื่นหน่อยสินะครับ มีไหม โอ้ มี Emperor พี่เข้มว่ามีนะ High Priestess นะครับ เก้าไม้แล้วก็ห้าไม้ คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ ก็ ก็จะมีกลิ่นอายของความเจ้าชู้อยู่ดีนะ อีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาเนี่ย คือเขาเป็นเหมือนเป็นเจ้าของ <coughs> เจ้าของโรงงาน เจ้าของ เจ้าของบริษัทนะ <coughs> แต่เขามี energy ของความเจ้าชู้นะ <coughs> เพราะดูเหมือน เอ่อ เขาจะเป็นคนที่แบบเลือกได้นะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชาย ก็จะมีผู้หญิงติดตามติดสอยห้อยตามเขาเยอะ ลูกน้องหรืออะไรอย่างงี้ก็ชอบเขาหมดเลยนะ มีเสน่ห์ เสน่ห์แรงนะครับ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ย โอ้โห จะมีคนแบบชอบเขาอะนะ แต่ชาวกองนี้เนี่ยอาจจะดึงดูดคนประมาณนี้เข้ามา แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเราไม่ชอบสองพลังงานนี้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบสองคนนี้ เราจะต้องเลือกเข้าไปผูกสัมพันธ์เอง เราต้องเลือกเข้าไปจีบเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเองนะ ต้องเป็นคนเริ่มต้นเอง สมมติเราถูกใจหน้าตาคนประมาณไหนให้เราไปเรียนรู้นิสัยเขา เออ พูดง่ายๆคือเป็นคนรุกเองนะ ก็สามารถทำได้นะครับ รุกในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องเดินไปบอกรักเขาไปจีบเขาอย่างนี้ไม่ใช่นะ แต่ว่าเดินไปทำความรู้จักในมุมของเพื่อน ให้ ให้เขาได้เห็นว่าด้านดีๆของเราเนี่ยมีด้านอะไรบ้างเยอะแยะ นะครับ แต่เราต้องเป็นคนเลือกเอง ถ้าเราปล่อยให้คนอื่นมาเลือกเรา ปล่อยให้คนอื่นมาพูดมาเกลี้ยกล่อมเรา เราก็จะไปตกหลุมรักเขา แทนที่เขาจะตกหลุมรักเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบเออออก action เข้าไป ให้เขาเห็นตัวตนของเรา ให้เขาเห็นสีสันที่แท้จริงของเรา ไปแบบเพื่อนก่อน แต่ว่ามีการหยอดหยอดนิดนึง เออหยอดหยอดนิดนึง ประมาณว่าแบบ ก็ไม่ได้มาแบบเพื่อนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อย่างเงี้ย เขาก็ตกหลุมรักเรา ดังนั้นชาวกองเนี้ยพี่เข้มอยากแนะนำว่า ดวงเนี้ยคุณไม่ขาดคนรักแน่ๆ แต่ว่ามันจะดึงดูดคนเจ้าชู้มาเก่งนิดนึง ดังนั้นถ้าคุณอยากได้คนที่จริงใจ คุณต้องเป็นคนเริ่มเอง พัฒนาเองนะ เออ นะ ซึ่งมันสามารถทำได้ไม่ยากนะครับ โอเค เจอกันท้ายคลิปนะครับ เพราะคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ มีอารมณ์ขัน มีความตลกเนี่ย เป็นคนชอบค้นหาอะไรใหม่ๆให้ชีวิตอยู่แล้วนะครับ เจอกันท้ายคลิป สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามนะครับ กองที่สามของเราคือกองอะไร กองอะไรวะ กองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครจะเข้ามาแอบชอบจีบและคลั่งรักคุณนะครับ ไพ่ของเพื่อนๆที่เพื่อนๆเลือกมาเนี่ยคือไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ โอ้ยชาวกองนี้ <coughs> คุณก็มีข้อดีตรงที่ว่า ทุกคนรู้สึกผูกพันกับคุณนะ แบบว่าถูกชะตา ถูกตาต้องใจอะไรแบบนี้นะครับ เออ เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะครับ พร้อมจะขับเคลื่อน ทุกอย่างนะ ที่คุณ อยู่ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวคุณไปข้างหน้านะครับ เป็นเหมือนกงล้อ ขอมาดูกันหน่อยซิว่าชาวกองนี้เนี่ยมีตัวตนนะ เป็นคนประมาณไหน ขอส่องดูพลังงานของคุณหน่อยสินะครับ แปดถ้วย แปดถ้วยเป็นนักเดินทางนะ เป็นลักษณะของคนที่แบบมีการเดินทางนะครับ ไฮโลแฟนต์นะครับ โอ้ สามดาบแล้วก็ justice ไพ่กำลังบอกว่าคุณชาวกองนี้มักจะมีเรื่องที่แบบต้องให้ move on หรือว่ากำลัง move on จากความทุกข์ความเศร้าความโศกนะครับเออกำลังอยู่ในการพัฒนาตัวเองอยู่ในการพัฒนาจิตวิญญาณนะครับเออหลายคนเนี่ยตื่น ตื่นรู้นะครับมีความรู้ขึ้นมาเข้าใจโลกมากขึ้นจากความเจ็บปวดของชีวิต นะมีการเรียนรู้จากความเจ็บปวดอย่างเข้าอกเข้าใจไม่โทษตัวเองไม่โทษผู้อื่นแต่มองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างที่มันเป็น แล้วก็แก้ไขแล้วก็พัฒนาพี่เข้มชอบความยุติธรรมความเท่าเทียมของชาวกองนี้มากตัวคุณหน้าตาดีนะ มีวุฒิภาวะสูง เพราะคุณเข้าใจในความเจ็บปวดของมนุษย์แปลว่าคุณต้องมีเอมพัตตี ถูกไหม หน้าตาดีนะครับความมีหน้าตามีความสมมาตรความสมมาตรบ่งบอกว่ามนุษย์คนนี้เออแบบพร้อม เขาเรียกว่าแข็งแรงพอนะพร้อมที่จะ แพร่พันธุ์เออพร้อมที่จะสืบพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการบอกเพศตรงข้ามโดยอ้อมๆนะอันนี้พี่เข้มพูดในเชิงชีววิทยาเนาะเออมันก็เลยอาจจะฟังดูหยาบคายนิดนึงนะ คือมีความพร้อมนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีความสมมาตรบ่งบอกว่าเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้พิกลพิการอะไรนะดังนั้นชาวกองนี้จึงมักหน้าตาดี นะ ดีแบบจากโครงสร้างของของเขาเลย นะครับมีวุฒิภาวะสูงนะเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่แบบนิ่ง มีความมั่นคงทางอารมณ์นะมีความสีเขียวมีความมั่นคงปลอดภัยเมื่ออยู่กับตัวเองเมื่อต้องเดินทางนะครับและชาวกองนี้จะมีโชคนะเวลาที่คุณเดินทาง นะ move on ออกจากความทุกข์พอมีความทุกข์ปุ๊บเราไปเดินทางดูซิ คุณก็จะเจอไอเดียใหม่ๆจะได้อะไรใหม่ๆโดยเฉพาะคนที่มีการเดินทางแสวงหาและทำบุญเร็วๆนี้เนี่ย นะมัก มักจะได้รับการหนุนส่งจาก ดวงจากบุญจากโชคชะตา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้พี่เข้มไม่ได้หมายความว่าพี่เข้มสนับสนุนว่าแบบโอ๊ยไปขออย่างเดียวไปอธิษฐานอย่างเดียวเพราะชาวกองนี้ไม่ไม่ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วจะยึดเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจคือยึดเหนี่ยวก็คือยึดเหนี่ยวจริงๆนะ แต่ action ของเราเนี่ยคือเราชีพจรลงเท้า เราเป็นคนทำ เออชาวกองนี้ก็จะมีข้อดีตรงนี้เห็นไหม เป็นคนทำเป็นคนออก action เป็นคนลุยด้วยตัวเองมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความ mature ใคร จะเข้ามาแอบชอบนะจีบและคลั่งรักคุณเขาเป็นใครครับ Hanged Man โอ้คนนี้ก็ดูมีความเป็นผู้เสียสละเสียสละตนนะ ห้าเหรียญ The Fool แล้วก็ Lover โอ้คนนี้ดู ดูเป็นนักเสียสละนะครับเป็นผู้เสียสละเป็นคนที่มี energy ของความเป็นเด็กนะเออสดใสร่าเริงไม่ค่อยกลัวคือเวลามีแล้วก็ ช่วยเหลือคนอื่นอีกเออมีอะไรก็อยากช่วยชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นมิตรกับคนอื่นนะชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ นะ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างจนบางครั้งเนี่ย คือเขาช่วยจนบางครั้งเนี่ย เออเหมือนจิตใจของเขาอะจะ ไม่ไม่บรรยะบรรยังเวลาช่วย มันจึงทำให้เขาอ่ะ อืม ช่วยคนอื่นจนเดือดร้อนตัวเองอ่ะ มันเหมือนจะเป็นข้อดีเนาะแต่ว่ามันก็ มันก็คือการเดือดร้อนตัวเองอย่างหนึ่งนะซึ่งจริงๆพี่เข้มก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่เห็นด้วยไม่ได้เห็นด้วยเท่าไหร่นะ แต่อย่างน้อยเขามีข้อดีนะครับคือ มีคนรักเต็มไปหมดเลย มีคนรักเขาเต็มไปหมดเลยนะมีคนรักคนชอบเขา นะเออมีความรักความชอบคนนั้นคนนี้เห็นแล้วก็คือถูกชะตาถูกใจ นะเป็นที่รักกับคนอื่นเป็นที่รักของคนอื่น อันนี้คือข้อดีของเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อเขาจะออก action ยังไง เจ็ดเหรียญก็จะใช้เวลานะครับอยู่กับเราเนาะโอ้ยสิบเหรียญอุ้ยแต่คนคนนี้เวลาเขามองเห็นเราเขาพัฒนาได้นะ เพราะเราเนี่ยสอนให้เขารักตัวเองเป็น เออเพราะชีวิตของเราเราเจอความเจ็บปวดมาเยอะนะเราจึงรู้ว่าเออเราควรจะรักตัวเองบ้างเราควรจะให้ตัวเองบ้างเราควรจะมีความ balance ชีวิตให้คนอื่นแล้วก็ต้องให้ตัวเองด้วยนะครับคือคนคนนี้เขาก็จะเข้ามานะใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ตกหลุมรักคุณมากเลยเพราะว่าคุณน่ะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นในทุกด้าน ทำไมชีวิตเขาถึงดีขึ้นในทุกด้านทั้งๆที่เขาก็แค่ นะแค่มารู้จักแค่มาเจอเรานะครับ คือคนเราชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเนี่ยจริงๆมันทัศนคติด้วยนะเขามองเห็นตัวเรามีทัศนคติที่ดีกับการใช้ชีวิตกับการอยู่กับตัวเอง กับการที่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักสำหรับทุกคนก็ได้อะ เออในแต่ละวันบางทีเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าคนอื่นจะรักหรือไม่รักเราขนาดนั้นก็ได้อะนะเพราะเขาเห็นความมั่นคงตัวเขาก็จะมีความมั่นคงไปด้วย และชีวิตเขามันก็จะดีขึ้นทุกด้านคือเขาก็จะไม่ทรมานตัวเองไม่เสียสละตัวเองจน จนมันเกินพอดีจนมันเกินคำว่าดี นะ จิตใจของเขาก็จะมีการเติบโตมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นและแน่นอนว่าการที่เราอยู่ใกล้ใครแล้วคนคนนั้นมีความรักตัวเอง มากขึ้น เราทำให้เขารู้สึกดีเมื่อเขาอยู่อยู่กับตัวเองอะ มากขึ้น เขาก็จะรู้สึกดีเวลาอยู่ใกล้เราไปด้วยนะครับอ่ะคนนี้นะครับประมาณนี้ก็จะเข้ามานะครับแอบชอบนะแล้วก็จะเข้ามาจีบแล้วก็คลั่งรักคุณนะครับแต่คุณจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะ เออแต่ว่าเอ่อตัวคุณเนี่ยจะดึงดูดมาด้วย ด้วยเขาเรียกว่าจิตวิญญาณอะด้วยความ มีความสีเขียว มีความมั่นคงทางใจสูงอะนะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้อยู่ในเส้นทางเหล่านี้เส้นทางพัฒนาตัวเองเหล่านี้นะครับ คุณก็สามารถเอาตัวเองมาอยู่ในเส้นทางเหล่านี้ได้และคุณจะดึงดูดเข้ามาเองโดยอัตโนมัตินะครับโอเคเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองกันดีกว่านะครับ จาก topic ของเราเนาะว่าใครจะเข้ามาแอบชอบจีบและคลั่งรักคุณ พี่เข้มมั่นใจนะ คือลักษณะของภาพเนี้ยมีคนเข้ามาให้คุณเลือกกันเยอะมาก แต่คุณต้องเป็นคนเลือกนะ เออคุณไม่พอใจไม่เอาใครเนี่ยคุณก็ต้องแบบเออคัดออกจากชีวิตนะ ในภาพตรงนี้เนี่ยสื่อถึงคนที่กำลังทุบนะ เหมือนกำลังทุบตึกอะคือไม่ได้กำลังสร้างอะแต่เป็นการแบบทุบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ คือคือคุณก็ไม่ต้องถือค้อนไปฟาดเขานะ คุณแค่แบบคัดเขาออกจากชีวิตเฉยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าจะมีคนที่แบบไม่ถูกใจคุณบ้างเข้ามาในชีวิตคุณบ้าง แต่คุณต้องเป็นคนเลือกเอง และพี่เข้มมั่นใจนะว่าทุกกองเนี่ยมีข้อดีของตัวเองและสามารถดึงดูดได้ และสามารถเลือกได้ นะ คุณเป็นที่รักและเป็นที่ต้องการของจักรวาลเสมอ เมื่อคุณรู้จักที่จะเป็นที่รักและที่ต้องการของตัวเอง นะครับ ขอให้มั่นใจนะในพลังงานที่ดีของคุณ เดี๋ยวมาคลีนพลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับ เป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ดูดวงส่วนตัวปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มส่วนตัวหลังไมค์ได้นะครับ นอกจากนี้นะก็ยังมีช่อง ทางอื่นๆ เช่นการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง ช่องทางการ support โดยไม่ต้องใช้เงินก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ โดยการกด Subscribe ไลค์แชร์ หรือแม้กระทั่งทิ้งนะคอมเมนต์ว่าขอบคุณสั้นๆเอาไว้เนี่ยก็พี่เข้มก็รู้สึก ชื่นชื่นใจมากๆแล้วนะครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับ สวัสดีด้วยครับ